สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมติวเตอร์พาทิศ หริจันทนะวงศ์นะครับและ
เกลเกวลีแต้ประเสริฐค่ะ
ใช่แล้วครับเกลวันนี้เรามาทำอะไรครับเกล
วันนี้เราก็จะมาแบบโปรโมทอะไรนิดหน่อยสำหรับงานของโรงเรียนของเราที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะติวเตอร์มันคืองานอะไรคะ
ใช่แล้วครับผม มันคืองาน Open House Triam Udom Suksa สองพันสิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหก ครับผมอ่าใช่ครับ
หรือหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่า เจ็ดสิบแปด ปีนิทรรศการวิชาการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก้าวสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนะครับผม
อืมชื่อนี่
โอ้โหแบบน่ามามากต้องมาสุดๆนะครับผม
ดู แต่ละชมรมที่มีในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเรานะคะ ก็งัดไม้เด็ดไม้โดนของแต่ละคนเนี่ยแบบจะมาโชว์กันเต็มที่เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับห้ามพลาดเป็นประการทั้งปวงนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผม
งานเตรียมอุดม Open House นะคะ จะจัดวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้เองนะคะ
ห้าสิบเก้านี่นะครับผมตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับผมและอย่าลืมนะผมเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับผมเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็รับข้อมูลต่างๆตารางเวลาต่างๆได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับผมเข้าไปลงทะเบียนขอให้เข้าไปลงทะเบียนกันทุกคนนะครับผมจะได้รู้ถึงข่าวสารต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ถึงกิจกรรมต่างๆที่จะมีนะครับผมจะได้ไม่พลาดเป็นประการทั้งปวงนะครับผม
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ที่วันนี้เราจะไปขุดมาให้และไปถ่ายมาให้นั่นก็คือภาพพาเหรดนะครับผมใช่พาเหรดรอบสยามเลยนะครับผมเพื่อจะได้แบบ
เป็นการโปรโมทงานให้กับคนภายนอกเนี่ยนะคะได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเนาะ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
เป็นไงบ้างคะติวเตอร์สำหรับภาพบรรยากาศที่เราเนี่ยได้เผยแพร่ให้ดูกันนิดนึง
ดูแล้วรู้สึกว่าทุกคนตั้งใจนะครับผมมันเหมือนมันมีพลังอยู่ในนั้นครับผมว่าทุกคนอยากจะแบบโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วก็อยากจะแบบนำเสนอหลายๆอย่างนะครับผมให้ทุกคนได้มีความรู้สึกว่าพวกเราตั้งใจทำจริงๆนะครับผมห้ามพลาดเป็นประการโดยทั้งปวงนะครับผมสำหรับงาน Open House ในปีนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ สิบสองถึงสิบสาม มกราคมนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับผมว่าไม่ว่าท่านจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่าหรือว่าจะได้ดูจากทางไหนนะผมก็อยากจะฝากว่าพวกเรานักเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนนะผมได้ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่นะผมพวกเราทุกฝ่ายนะผมไม่ว่าจะเป็นทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นทางด้านกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาร่วมกันทำนะผมก็หวังว่าทุกคนจะได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นบ้านหลังเดียวกันกับพวกเรานะผมได้เข้ามาสัมผัสความเป็นเตรียมอุดม
แล้วก็ได้รับความสุขความอบอุ่นจากบ้านของเราไปเนาะ
ใช่แล้วครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชม อ่าห้ามพลาดนั่นเองนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผมห้ามพลาดสำหรับงาน
<laughs>
Open House นะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับแล้วก็กัน
สวัสดีค่ะแล้วเจอเจอกัน